นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์สั่งการกรมการค้าภายในและสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศตรวจสอบสถานีบริการน้ำมันโดยเน้นพื้นที่ที่เป็นเส้นทางผ่านไปยังจังหวัดต่างๆและแหล่งท่องเที่ยวที่จะมีผู้ใช้บริการจำนวนมากเพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคให้ได้รับความเป็นธรรมในช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในร่วมกับนายวุฒิทัศน์ต้นติเวชรองอธิบดีกรมธุรกิจพลังงานพร้อมชุดเฉพาะกิจตรวจสอบหัวจ่ายน้ำมันประสานความร่วมมือระหว่างสำนักงานกลางชั่งตวงวัดส่วนภูมิภาคบริษัทผู้ค้าน้ำมันจำนวนสิบบริษัทผู้แทนกรมธุรกิจพลังงานและผู้แทนภาคประชาชนร่วมปล่อยขบวนรถชุดเฉพาะกิจตรวจสอบหัวจ่ายน้ำมันระดมตรวจสอบความถูกต้องของสถานีบริการทั้งในถนนสายหลักจากกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมุ่งหน้าออกสู่ต่างจังหวัดและในเขตพื้นที่จังหวัดต่างๆที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในทุกภูมิภาคทั่วประเทศ ตรวจสอบความถูกต้องของหัวจ่ายน้ำมันในการเพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคให้ได้รับความเป็นธรรมสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภคว่าจะได้รับปริมาณเชื้อเพลิงที่ครบถ้วนถูกต้องได้รับบริการจากหัวจ่ายน้ำมันมาตรฐานในช่วงเทศกาล สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้
ครับสำหรับช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับถือว่าเป็นมหาสงกรานต์นะครับของพวกเราชาวไทยนะครับเพราะว่าปีนี้นะครับรัฐบาลนะครับได้จัดหนักจัดเต็มนะครับแล้วก็เชื่อว่าการ ท่องเที่ยวนะครับการจับจ่ายใช้สอยนะครับก็จะกลับมาคึกคักนะครับเหมือนก่อนหน้านี้นะครับปีนี้เนี่ยครับรัฐบาลนะครับมีความตั้งใจที่จะ กระตุ้นนะครับให้เกิดการหมุนเวียนของเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นนะครับโดยได้มีการจัดเทศกาลกันทั่วทั่วทุกประเทศทั่วทุกภาคของประเทศนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในในในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับก็จะมีจัดกิจกรรมด้วยนะครับซึ่งในเรื่องนี้นะครับทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับก็ได้รับนโยบายนะครับจากท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านภูมิธรรมเวชยชัยเองนะครับซึ่งท่านได้มีความเป็นห่วงเป็นใยนะครับพี่น้องประชาชนนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับก็ได้มอบหมายให้ทางกรมการค้าภายในนะครับได้มีการตรวจสอบนะครับในเรื่องของการปิดป้ายแสดงราคาสินค้านะครับแล้วก็ไม่ให้มีการฉวยโอกาสขึ้นราคาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในเรื่องของน้ำมันนะครับก็ได้เราก็ได้มีการประสานนะครับกับทางกรมพัฒนาธุรกิจพลังงานนะครับซึ่งเรามีการทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็ทำงานกันใกล้ชิดนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผู้ผู้ค้าน้ำมันตามมาตราเจ็ดนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าต้องเป็นภาคีเครือข่ายที่ต้องสร้างความมั่นใจนะครับให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในการที่จะใช้บริการจากสถานีบริการน้ำมันซึ่งวันนี้เองนะครับก็จะมีผู้ประกอบการนะครับได้เข้ามาร่วมนะครับในเรื่องของการ จัดให้ความร่วมมือนะครับกับสายตรวจเฉพาะกิจของเรานะครับซึ่งมีการสนธิกำลังกันระหว่างทั้งกรมพัฒนา กรมพัฒนาธุรกิจพลังงานนะครับแล้วก็กรมการค้าภายในนะครับในการจัดชุดสายตรวจเฉพาะกิจนะครับลงตรวจสอบพื้นที่นะครับทุกเส้นทางนะครับที่เป็นเส้นทางสายหลักที่จะพาพี่น้องประชาชนนะครับกลับสู่ภูมิลำเนานะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับก็เชื่อว่าปีนี้นะครับนะครับก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่จะต้องมีการเดินทางเยอะแล้วก็ สถานีบริการน้ำมันเองนะครับก็มั่นใจนะครับแล้ววันนี้เองไม่ว่าจะเป็นบางจาก พี ที P ที พี ไอ พี แอล นะครับ พี โอ Oil นะครับ Susco นะครับแล้วก็รวมทั้งสถานีบริการน้ำมันหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปตท.นะครับหรือ พี ที ที Station นะครับ พี ที Shell นะครับ Caltex นะครับก็นะครับรวมทั้งบางจากด้วยนะครับก็ให้ความมั่นใจนะครับที่ว่าตรงนี้เองเราจะสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับถึงมาตรฐานของหัวจ่ายของเรานะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับทางกรมการค้าภายในได้ร่วมกับ กระทรวงพลังงานนะครับกรมพัฒนาธุรกิจพลังงานนะครับซึ่งวันนี้ท่านรองอธิบดีมาด้วยนะครับนะครับก็มีการตรวจติดตามนะครับในช่วงก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ สี่ สี่พันกว่าแห่งนะครับแล้วก็ หกหมื่น กว่าหัวจ่ายนะครับก็พบว่าถูกต้องนะครับและบางส่วนนะครับที่ไม่ถูกต้องแล้วก็มีการดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นฝากนะครับไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับถ้าไปเติมน้ำมันแล้วก็พบเห็นว่าไม่สบายใจหรือมีปัญหาใดๆนะครับก็สามารถแจ้งได้ที่สายด่วนหนึ่งห้าหกเก้านะครับแล้วก็กลับเรียนครับว่าในส่วนของการจับจ่ายใช้สอยนะครับไม่ว่าในร้านค้าใดๆนะครับเหมือนกันนะครับถ้าพบเห็นว่าไม่มีการปิดป้ายแสดงราคาก็เช่นเดียวกันครับแจ้งได้ที่สายด่วนหนึ่งห้าหกเก้ากรณีไม่ปิดป้ายแสดงราคานั้นนะครับโทษปรับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทนะครับและถ้าฉวยโอกาสขึ้นราคานะครับนะโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรนะครับหรือว่าไปขี้โกงนะครับอันนี้เนี่ยถือว่ามีโทษสูงนะครับจำคุกเจ็ดปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ แจ้งไปอย่างพี่น้องประชาชนและก็ร้านค้าต่างๆนะครับขอให้ปฏิบัติตามกฎหมายให้เคร่งครัดด้วยนะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยเชื่อว่ากิจกรรมต่างๆนะครับที่รัฐบาลจัดขึ้นนะครับก็จะช่วยให้เศรษฐกิจของเรากลับมาพลิกฟื้นคืนขึ้นมานะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของการตรวจสอบการสร้างความมั่นใจนี้นะครับกรมการค้าภายในและกรมพัฒนาธุรกิจพลังงานนะครับก็จะไม่มีการ อ่อนอ่อนอ่อนด้อยอย่างไรนะครับก็จะมีการประสานงานทำงานกันอย่างเข้มแข็งนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบอย่างเข้มงวดนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผู้ประกอบการผู้ค้าน้ำมันตามมาตราเจ็ดนะครับให้ความร่วมมือทางกรมการค้าภายในเป็นอย่างดีนะครับก็ต้องขอบคุณทางผู้ประกอบการผู้ค้าน้ำมันตามมาตราเจ็ดด้วยนะครับที่ได้มีการจัดชุดสายตรวจเฉพาะกิจของตนเองด้วยนะครับแล้วก็มีการสร้างมาตรฐานที่ เข้มข้นเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความร่วมไม้ร่วมมือที่จะดูแลให้ให้ประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างสูงที่สุดนะครับ
ขออนุญาตนะครับก็คือในภารกิจของกรมธุรกิจพลังงานกระทรวงพลังงานเนี่ยนะครับเราก็ดูด้านมาตรฐานความปลอดภัยเราออกใบอนุญาตด้านความปลอดภัยให้กับผู้ประกอบการสถานีบริการน้ำมันทุกรายนะครับจะต้องมาขออนุญาตกับกรมธุรกิจพลังงานตามพรบควบคุมน้ำมันเชื้อเพลิงซึ่งสโคปในการอนุญาตเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือตู้จ่ายหัวจ่ายนะครับว่าจะต้องเป็นไปตามแบบที่ได้รับความเห็นชอบจากกรมนะครับหากมีการดัดแปลงตู้จ่ายหัวจ่ายเนี่ยก็จะมีความผิดนะครับไม่ปฏิบัติตามกฎกระทรวงตามมาตราเจ็ดที่ออกตามพรบควบคุมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับก็จะมีโทษนะครับ ปรับ หนึ่งแสน จำคุกไม่เกินหนึ่งปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับหากต้องการจะดำเนินการดัดแปลงหรือเปลี่ยนแปลงตู้จ่ายหัวจ่ายเนี่ยจะต้องแจ้งกรมก่อนแล้วก็ส่งแบบตัวใหม่มานะครับแล้วก็ได้รับความเห็นชอบด้านความปลอดภัยก่อนจึงจะสามารถที่จะดำเนินการกับตู้จ่ายหัวจ่ายตัวใหม่นั้นได้นะครับครับขอบคุณนะครับ